โสเสสิสุมัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ประโยคสั้นๆนะครับที่ มีพุทธคุณมากมายนะครับโสเสสิสุมังนะครับให้ท่องติดตัวไว้นะครับ โสย่อมาจากอิติปิโสหมายถึงพระพุทธคุณ56เส คือมงคลพระพุทธเจ้านะครับ ที่ย่อมาจากอิติปิโสเรือนเตี้ยสิคือมงคลจักรวาลใหญ่สุ คือสุปฏิปันโนและสุนักขัตตังนะครับในมหากรุณิโกนาโถนะครับ มังก็คือมงคล38ประการนั่นเองครับ ถ้า ไปไหนนะครับให้ท่องเอาไว้นะครับโสเสสิสุมังนะครับ เป็นคาถาป้องกันภัยนะครับ108ประการเลยนะครับ ให้ท่องเอาไว้